ธุ สาธุ กรรมล่วงเกินทั้งหลายใดๆ ที่ข้าพเจ้าเคยกระทำไว้ต่อพระผู้มีพระภาค ต่อพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาค ต่อพระสงฆ์ ต่อท่านผู้มีศีล ต่อผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลายทั้งปวง ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลายทั้งปวง ข้าพเจ้าขอขมาอโหสิกรรมต่อกรรมทั้งหลายล่วงเกินเหล่านั้น ขอบูชาคุณแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยการกระทำประทักษิณนี้ กรรมล่วงเกินอันใด อันพวกข้าพเจ้าเคยกระทำไว้ ต่อองค์พระบรมธาตุ พระธาตุพนมแห่งนี้ ต่อองค์พระอุรังคธาตุ ต่อพระธาตุพระเจดีย์ รูปเหมือนสิ่งแทนองค์พระผู้มีพระภาค ในทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินไว้ ณ สถานที่ใดแห่งใดอย่างไร ข้าพเจ้าขอขมาต่อกรรมทั้งหลายล่วงเกินเหล่านั้น ขอความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง จงปรากฏมีแก่พวกข้าพเจ้า ให้พ้นจากบ่วงกรรม พ้นจากบ่วงโทษ พ้นจากกรรมทั้งหลาย ขอกรรมทั้งหลายจงได้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้านี้ ให้ข้าพเจ้าได้พบความเจริญ ความรุ่งเรือง คลายจากความทุกข์ คลายจากบ่วงกรรมทั้งหลาย ขอกรรมทั้งหลาย อันพระผู้มีพระภาค พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ได้อโหสิต่อข้าพเจ้าแล้ว จงได้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง อันเกิดจากการประทักษิณการบูชาทั้งหลายนี้ จงถึงแก่ท่านทั้งหลาย ผู้มาร่วมอนุโมทนา ร่วมการบุญการกุศลแม้ผ่านทางกระแสเสียงนี้ กรรมล่วงเกินทั้งหลายใดๆ อันพวกท่านทั้งหลายได้เคยกระทำในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอกรรมทั้งหลายเหล่านั้น จงได้เป็นอโหสิกรรม ความเจริญ ความรุ่งเรืองทั้งหลาย จงปรากฏแก่ท่านทั้งหลาย คิดหวังสิ่งใดความปรารถนานั้น จงถึงความสำเร็จ สมประสงค์ พ้นจากทุกข์ พ้นจากโรค พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงด้วยเทอญ